นี่ พี่โยป่วยยังไง ป่วยเส้นเลือดตีบ ใช่ไหมคะต้องรักษาแบบทั่วประเทศไทยเพราะว่าหลังจากที่แบบกายภาพอะไรดีแล้ว กายภาพตอนนั้นแบบ จะแข็งแรงก็เกือบปีนะคะ ค่ะพี่วันเกือบปี แต่พอเราหายเราแบบแข็งแรงเราทำอะไรได้เราเดินได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนปกติแต่อาการชาไม่หายนะคะอาการชาไม่หายพี่โยถามหมอ หมอที่รักษา ว่าคุณหมออาการชาเนี่ยนัทยาจะหายไหม หมอเขาก็บอกว่าอ๋อคุณต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ แสดงว่าเป็นไงคะ ไม่หาย เราต้องอยู่กับมันให้ได้ด้วย ใช่ไหมคะมันต้องเป็นเพื่อนเราไปตลอดชีวิต ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่โยไม่เอาแล้วแบบนอนไม่ได้นอนแบบ ชากระตุกเลยมันชาไปเท้าชากระตุกถึงเส้นประสาทแล้วมันจะนอนลงได้ไงไม่นอนนอนนอนไม่ได้ทำไงทีนี้ท่านรองก็แบบเอาใครว่าที่ไหนดีก็ไป ทั่วประเทศเลยใครว่าที่ไหนดี พี่โยก็จะอธิษฐานทุกวันทุกคืนทุกคืนวัน ว่า ขอให้ลูกเจอหมอดียาดีขอให้ลูกเจอหมอดียาดีนี้ ก็ ขอไปเรื่อยขอไปเรื่อย ก็ไปเจอหมอก็คิดว่าเราจะหายแล้วเพราะดูเราแบบเป็นเนี่ยเส้น ไอ้ปลายประสาทอักเสบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยร้องไห้โฮเลยพี่โยกอดท่านรองป้าเจอหมอดีแล้วเจอหมอดียาดีแล้วเนี่ยม้าจะไม่ทรมานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ รักษาอยู่2 ปีกว่าหมดไปเยอะเลยค่ะ หมดเยอะมากแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านรองก็ทรมานขับรถแบบเข้าเวรออกเวรก็ต้องแบบไม่บางทีไม่ได้ออกเวรต้องฝากน้องฝากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้กันไงให้ว่าพาพี่โยไปรักษาอะไรเงี้ย ค่ะท่านรองก็เหนื่อยมากเหนื่อยมากสุดๆเลยแล้วทีนี้ ก็ พอปี62เดือน พฤษภาใช่ไหมเมษาพฤษภา ก็ได้มารู้จักกับชานพเก้าพี่มวยค่ะก็ยังขอบคุณพี่มวยค่ะพี่มวยพี่ตาพี่มวยก็ มาพูดให้ฟังว่าเนี่ย ชาเป็นอย่างนี้นะเนี่ยมันเป็นชาร้อนกับชาฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อน คือหยินกับหยาง ท่านลองนอนอยู่ กระโดดปึ้งขึ้นมาเลย พอวันที่25ก็กินเลยค่ะเริ่มกินกันเลยก็กินแบบชาชงก่อนนอนตื่นเช้าขึ้นมากินชาแคป2 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินชาแคปก็กินกินกินมาเรื่อยๆก็กินหมดไปหมดไปหมดไปประมาณเดือนกว่าๆ เฮ้ย น่ะไปกินข้าวข้างนอกมานั่งรถกลับเข้าบ้าน กับลูกสาวด้วย3 คน เอ๊ะ ก็เอาขาแบบ ถูๆกันเฮ้ยป้า เฮ้ยทำไมมารู้สึกขาดีขึ้นเลยไม่ชาไม่ชาไม่ค่อยชา ใช่ไหมคะไม่ได้นอนอีกง่วงก็ง่วงแต่นอนไม่ได้เพราะว่ามันชากระตุก เนี่ย พี่น้องเอ้ยทุกคนมันชาแบบกระตุกอะ กระตุกมาที่จี๊ดมาที่ประสาทเลยนะจากปลายเท้าเดือถึงประสาทเลยมันจี๊ดจี๊ดแล้วใครจะไปนอนลงมันนอนมันทรมานทรมาน ทรมานสุดๆนะคะทรมานสุดๆมันเป็นอย่างนี้มาใช่ไหมคะแล้วเป็นมาไม่ใช่น้อยๆตั้งกี่ปี ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ นั่นแหละ แล้วจนมาเจอชานพเก้าอ่ะพี่โยถึงกราบชาพี่โยกราบชาเลย